โอ้ยแล้วผมซื้อปืนเนี่ยนะปืนไรเฟิลเนี่ยผมนะปืน ไรเฟิลใหญ่ที่สุดที่จะมีได้สมัยนั้นเนี่ยมันจุดห้าศูนย์ที่เขาเป็น sniper ปัจจุบันเนี่ยมันมีไม่ได้มันจะใหญ่สุดแค่จุดสี่หนึ่งหกลิกบี้
ครับ อ่า
ผมก็มีนะครับจุดสี่หนึ่งหกลิกบี้จุดสามเจ็ดห้าไรเฟิลยิงช้างเนี่ยแต่ลิกบี้สี่หนึ่งหกนี่ โอ้โหลูก จะเกือบเท่าหัวแม่โป้ <laughs> มาเลยนะ สามสิบศูนย์หกไรเฟิลสองสองสามมีทุกขนาด
อ่า
มีทุกขนาดปืนซุ่มยิงก็มีสามสามแปดผมไปฝึก sniper เพื่อจะยิงแข่งกับเขาไง
อ่า
สามสามแปด จุดสามสามแปดปืนซุ่มยิงที่มันยิงได้กิโลกว่าอย่างเงี้ยผมก็ไปยิง ยิงเมื่อก่อนยิงนี่ไม่มีแว่นนะไม่มีแว่นไม่มีครอบหูนะรุ่นผมเนี่ย ถ้าใครใส่เนี่ยมันเหมือนตุ๊ดอ่ะ เขาจะไม่ใส่กันก็ยิง แว่นก็ไม่ใส่ พอน้ำมันที่ทำความสะอาดลูกเลื่อนเข้าตาก็เช็ด
อืม
ผมได้ที่หนึ่งนะประกวดอะ
ครับ
ประกวดนะแต่ตอนหลังนี่ก็ขายไปแล้วนะเพราะเขาระแวงว่าผมจะไปก่อเหตุอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็สั่งห้ามมีปืนไรเฟิลร้ายแรงเงี้ยผมก็ขายไป